น้องเมื่อปีกินปีนอดปียุกปียังปีเหยียบมาน้องเออไปมาแก่นเสียนนี่ว่ากินเขาก็กินในเฮบกไม่บกตอกมองมาโหฮักคือปีมันหือมาหือปีนาปีเจ้วังพอพอตากแดดนาวังเปื้อลำนายิ่งเออโกสุว่าอำไขมาจำมาเยี่ยวลูกสุในโกนางเสียดเมียวกะวังปอกมันเหมือนเปิ้นคนมีเฮาแต่มันหือปีของหามเนื้อหามป่า
เยี่ยมหันหน้าให้บอกไหมฮะ
ด้วยรู้ว่าชูอ่อนน้องปีได้หนุ่มนอนอดีเขาเออปีนอจังดิกตาดิกปิงยาซีนอเฮ็ดเพียวเทียงรถกาเลปิงมิงเปียนว่าเป็นเขียนพงซึ่งซึ่งปีได้มาดังพึ่งว่าอยู่จำคงไม่ไปเหลือคนยิงเบื่อลำซาง
เข้าเดียวอ่ะ
สองวันน้องเออเพราะว่าตั้งให้ตั้งแก่ปีของบ้านนั้นก็ว่าที่มันนอกไผ่มากูมาเปียกว่าปีก็ถึงหมูว่าน้องเออให้กับปีโมเวียกกวางศิลาจอมการปันกิ่งลอยเลือด เช่านั่นจะเปลี่ยนเตียวขัวเขาสั่งเขา ทาง
เออ นั่นแหละนะวะ
ตุกขาโลกาโลกีว่าโจกาไปว่าถึงที่เฮาเอ็นเฮาอันเฮาอำมือว่ามันตุกเหนียวสังนาวางปอกมาในวังเจอวังเจอกัวเปิ้นลืมเนี่ยเคอเจอไตฮักโกเปียงกัวเปิ้นลืมเฮาลักเกาหยอกเอาน้ำลายจาง ก็ไม่หมอปีตัวก็เตะแค่ตั้มน้ำความหย่อนอ่อนอินอีลาเสียงก็เอาน้ำลายอย่างนะมันกระลงปืนกงคอนอ ก็ปาหมอปีตัวโลก็ห้องมาโยเพราะว่ามัน หึงเตะแค่ตำมาเจียง เอาค่ะกินน้ำมันใจกูก็กูก็ในกำขนมไม่ชุงค่ะ